สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะคะ ตอนเราเข้าสู่รายการโรงเรียนนานาช่างกับพี่แพรว หัสยาเช่นเคยค่ะ ตอนนี้เนี่ยอยู่บนบ้านไม้ที่สวยงามมาก คือพออยู่บนบ้านไม้เราจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านในสมัยอดีตใช่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยก็คุ้นเคยกับบ้านไม้ยกสูงมาตั้งแต่โบราณโบราณตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะ แต่จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าวิวัฒนาการของการสร้างบ้านเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ ก็คือเรื่องของงานไม้นั่นเองค่ะ แน่นอนวันนี้จะพามาทำความรู้จักกับอาชีพช่างไม้ค่ะ และคาบเรียนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิวัฒนาการของงานไม้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นอย่างไร สมัยก่อนเนี่ยสร้างบ้านกับเฟอร์นิเจอร์ แต่ยุคสมัยนี้เนี่ยวิวัฒนาการจะไปในทิศทางไหน จะสร้างเป็นรูปแบบของงานฝีมือได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปพบกับช่างไม้ของเรากันเลยค่ะ อยู่กับคุณครูประจำคาบเรียนช่างไม้ในรายการโรงเรียนนาช่างวันนี้แล้วนะคะครูป้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูป้องเป็นช่างไม้ของเรานะคะ อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการเลยว่า งานไม้เนี่ยเราก็จะคุ้นชินว่าเป็นบ้าน
ครับ
เฟอร์นิเจอร์เสาอะไรที่มันดูแบบ
ครับผม
ใหญ่เหลือเกิน หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ก็ต้องเป็นโต๊ะเป็นอะไรใหญ่ๆแต่นี้ถามทางครูป้องดีกว่าว่างานไม้จริงๆมันมีวิวัฒนาการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ปัจจุบันดั้งเดิมนะครับ ก็คือนิยมเอามาสร้างเป็นบ้านเรือนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในบ้านเราเนี่ยคือจำนวนไม้เมื่อก่อนมันเยอะนะครับก็จะถูกเห็นในงานศิลปะงานไม้ใช่ครับ
ค่ะ บ้านเยอะ
ก็เป็นไม่ว่าจะเป็นอ่าบ้านทรงไทยนะครับ เป็นบ้านไทยลื้อทางภาคเหนือ หรือเป็นต่างๆนานาที่เราเห็นอย่างคุ้นชินบ้านใต้ถุนสูงแถบอยุธยานะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นไม้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี้ยคืออ่ามันมีวิวัฒนาการการอ่านำเข้าไม้จากต่างประเทศเข้ามา ซึ่งบ้านเราไม่ไม่พอใช้แล้วครับ ก็จะเป็นที่เราเห็นอยู่
อืม เรียกได้ว่าจริงๆไม้มันน้อยลง หรือไม้เท่าเดิมแหละ ความต้องการมันเพิ่มขึ้น
จริงๆก็ยังเป็นที่นิยมของบ้านเราอยู่นะครับไม้แต่ว่าคนที่จะเลือกใช้ไม้เนี่ยก็คือคนที่ชอบจริงๆ
อืม อืมเพราะมันแพง <laughs>
ครับผม ใช่ครับเพราะทุกวันนี้มันมีราคาที่สูงนะครับบ้านไม้หลังหนึ่งใหญ่
ที่สูง ในอดีตค่ะ เขาใช้ไม้อะไรกัน อย่างบ้านเขาเรียกอะไรบ้านในละครบ้านทรงไทยที่เราเห็นอย่างเงี้ยค่ะ
ๆก็จะเป็นไม้สักครับไม้แดงไม้เต็งมีทุกไม้ครับก็จะถูกเลือกคัดสรรอย่างเช่นเสาแข็งหน่อยก็อาจจะเป็นไม้แดง
อืม ไม้แดง
ครับพื้นหรือว่าผนังอะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นไม้สักครับผม
ค่ะ แสดงว่าบ้านทรงไทยที่เราเห็นกันอะใช้อาจจะใช้ไม้หลายอย่างถูกไหมคะไม่ใช่อย่างเดียว
อาจจะใช้ไม้หลายอย่างครับแล้วก็อาจจะมีไม้อย่างเดียวก็ได้แล้วแต่ผู้ที่สร้างขึ้นมา
ค่ะ
หรือผู้ที่อยู่อาศัยเลือกไม้มาครับผม
ค่ะ โอเค พอวิวัฒนาการมันมาเนอะอย่างบ้านหลังนี้ ใช้คำว่าบ้านเนี่ยมันเป็นคาเฟ่ ถ้าแบบนี้ใช้ไม้อะไรบ้างคะ
ครับผม อย่างนี้ก็วิวัฒนาการทุกวันนี้นะครับก็มีน้ำยานะครับมีน้ำยาต่างๆเคมีภัณฑ์ต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับก็มีวิธีการอัดน้ำยาเข้าไปครับก็จะอยู่ได้ประมาณสิบห้าปียี่สิบปีหรือว่าอยู่เป็นร้อยๆปีก็มีนะครับแต่เนี้ยที่เห็นเนี่ยจะเป็นไม้สนครับนำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ อ
ถูกกรรมวิธีอัดน้ำยามาแล้วก็จะเป็นทรงแบบนี้ครับผม
ืม ค่ะวิวัฒนาการจากสมัยก่อนในเรื่องของไม้ก็คือเปลี่ยนจากไม้สัก
ครับ ครับ
ที่พอยุคนี้หาได้ยากขึ้นมีราคาสูงขึ้นก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไม้สนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับเป็นไม้สนเป็นไม้หลากๆชนิดอย่างเช่นที่คุณแพรวเห็นทางฝั่งนู้นนะครับ
อ๋อด้านหลังที่มุงหลังคา
ใช่ครับหลังคานี้นะครับจะเป็นไม้ไผ่ทางภาคเหนือนะครับ
อ่าแล้วมันคงทนไหมอ่ะ
ใช่ อันนี้จะอยู่ได้สิบห้าปีครับจากกรรมกรรมวิธีที่เขาผลิตออกมาจะอยู่ได้สิบห้าปีครับก็คือต้นแบบมาจากมุงจากนะครับมุงจากเนี่ย
กันฝนกันแดด ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือมุงจากเนี่ยครับจะมี กันแดดได้กันฝนได้นะครับแล้วก็อากาศเย็นนะครับก็ก็หาวัสดุทดแทนจากจากให้มันทนขึ้นเช่นอย่างเงี้ยที่เห็นเลยเนี่ยคือเปลือกไม้ไผ่นะครับ
ค่ะ อืม
เอามาทำเอามาทำให้เป็นเหมือนมุงจากนะครับแล้วก็มากรรมวิธีอัดน้ำยาเข้าไปนะครับก็อยู่ได้สิบห้าปี
ค่ะ ค่ะ แล้วตัวบ้านล่ะคะ
ตัวบ้านก็จะเป็นไม้สนครับแล้วก็มีไม้หลากชนิดนะครับที่เป็นอ่า
ผสมผสาน
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยคือไม้นำเข้าจากต่างประเทศครับผม
อืมโอเค นี่คือวิวัฒนาการของไม้ทั้งหมดทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่านอกจากไม้ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆ
ครับ ครับผม
ไปดูดีกว่าว่าครูป้องเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของไม้ชิ้นเล็กๆอะไรบ้าง เดี๋ยวพาพาไปดูหน่อยได้ไหมอยากดูผลงานเพราะว่า
ได้เลยครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ศึกษามาว่าครูป้องเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของของใช้ชิ้นเล็กๆอ่า
ครับผม
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ได้ครับ
ไปค่ะทางนี้เลยทางไหนนะคะ
ครับผมครับ
และนี่คือตัวอย่างผลงานของครูป้องที่เมื่อกี้เราได้คุยกันไปนะคะ เป็นงานใช้คำว่าเป็นงานที่เป็นเป็นศิลปินช่างไม้
ครับ ครับผม
ใช่ไหมคะ อย่างตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นเป็นเป็นตัวที่สร้างชื่อเสียงให้กับครูป้องเหมือนกันมันใช้ได้จริงไหมคะเนี่ย
ใช้ได้จริงครับลูกชายใช้จริง
อ๋อ ลูกชายใช้จริงเรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่า balance bike ครับก็นิยมในต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
การฝึกทรงตัวสำหรับเด็กนะครับก็เริ่มต้นจากออยากทำของเล่นให้ลูกสักชิ้นหนึ่งแต่ว่าเป็น masterpiece ของเราครับก็เลยลองทำลองทำดูดูว่า
ค่ะ
เหมือนกับเป็นการประหยัดด้วยละกันเป็นการประหยัดประหยัดแบบเราไม่ต้องไปซื้อจักรยานหรืออะไรนะครับก็เลยลองทำขึ้นมาทำเสร็จแล้วก็คือเราก็โชว์ผลงานในกลุ่มช่างไม้นะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเอาผลงานของเราเนี่ยไปขึ้น
ค่ะ
ปกเพจนะครับก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนั้นมาก็จะมี ช่างต่างๆนานาที่เข้ามาติดตามผลงานของเราคือมาติดตามมากดติดตามมาถามมาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
ค่ะ
มีคนรู้จักเยอะขึ้นครับผมในวงการช่างไม้ครับ
อ่า นอกจากชิ้นงานนี้แล้วยังมีชิ้นงานเล็กๆแบบนี้อีกมีอะไรบ้างคะนี้
ก็อันนี้เป็นค้อนครับสำหรับ
ใช้จริงไหมหรือว่า
ใช้จริงครับ
อ๋อที่ใช้จริงได้เลย
ใช่
มันดียังไงอะคะ
ก็ดีตรงที่ลดเสียงครับ
ต่อมาอุ๊ยอันนี้โคมไฟน่ารักมากเลยอะ
โคมไฟนี่ก็ก็ยกตัวอย่างให้เป็นเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันครับที่แบบว่าไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์นะครับก็ยังมีมีแพร่หลายมีแพร่หลายในในบ้านเราครับผม
ค่ะแต่สังเกตอย่างหนึ่งค่ะคือปกติเนี่ยแพรเคยเห็นโคมไฟที่เป็นเป็นไม้อยู่บ้างแต่แพรไม่เคยเห็นที่เป็นไม้ทั้งทั้งเขาเรียกอะไรทั้งหมดขนาดเนี้ยยกเว้นหลอดไฟเนาะต่อมา
ครับ ทั้งหมด ครับ อันนี้ก็เป็นปกเมนูครับเป็นปกเมนู
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สำหรับร้านอาหาร
เฮ้ยอันนี้เท่มาก
ใช่ครับก็จะมีห่วง
ห่วงใย
ฝุ่นเยอะไปหน่อย
อ๋อฝุ่นเยอะนิดหน่อยเพราะว่าแสดงให้เห็นถึงว่าเราใช้ของที่มาจากธรรมชาติก็จะมีฝุ่นบ้าง
ครับผม ครับอันนี้ก็
<laughs> อันนี้ไม้อะไรคะ
เป็นไม้แอดครับ
ส่วนอันนี้แพรว่าสวยมากเอาไปวางผลไม้อะไรอย่างงี้ได้ไหมวางอะไร
ใช่ครับวางผลไม้วางได้ทุกอย่างครับก็เป็นถาดเสิร์ฟนะครับเราจะคุ้นชินกับการใช้ถาดเสิร์ฟทั่วไปในร้านอาหารหรือว่าเป็นที่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แขกไปใครมาใส่ของมาเสิร์ฟได้นะครับ
ค่ะจากที่เห็นงานของครูเนี่ยคือแพรรู้สึกว่าครูก็จะมีความถนัดในเรื่องของงานที่เป็นเหมือนแบบงานคราฟต์เนาะงานศิลปินงานศิลปะอะไรแบบนี้ค่ะจริงๆครูรู้สึกว่าสไตล์ของครูเนี่ยคือเป็นสไตล์ไหนคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเน้นมุ่งเน้นนะครับมุ่งเน้นไปที่งานชิ้นเล็ก
อืม
ทำงานได้คนเดียว
ค่ะ
ครับแล้วก็จบงานได้คนเดียวในจำนวนก็เป็นการ
เพราะ
เรียกว่าเป็นการลดต้นทุนแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นครับผมโดยที่เราไม่ต้องเครียดกับ สังคมแวดล้อมอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวก็คืออยู่กับงานไม้อยู่คนเดียวทำคนเดียว
ค่ะ ทำไปเรื่อย
ครับทำไปเรื่อยๆ
ครูป้องคะจุดเริ่มต้นของการทำอาชีพช่างไม้คืออะไรคะ
จริงๆก็ไม่ได้เริ่มต้นจากช่างไม้เลยนะครับเราเป็นผู้ใช้ซะมากกว่าผู้ใช้ซะมากกว่าแล้วก็บรรพบุรุษนะครับบรรพบุรุษสมัยก่อนเนี่ยก็คือทำงานไม้นะครับทางภาคเหนือ
อือหือ ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อคุณพ่อก็มาทำเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับเสร็จแล้วก็เสียเสียชีวิตนะครับเสียเสียเสียไปแล้วก็มีเครื่องมือเรามีเครื่องมืออยู่เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรครับจากวันนั้นมาก็คือเรานึกอยากได้เตียงสักเตียงหนึ่งให้แม่นะครับเราก็เลยลองทำใช่ลองทำ
อืม แค่นั้นเลย โดยที่พ่อพ่อไม่ได้เคยสอนใช่ไหม
ไม่ได้สอนครับเริ่มทำพอเริ่มทำเสร็จแล้วเนี่ยเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าเราทำได้
ค่ะ
เรามี skill ตรงนี้อยู่
ค่ะ
ภาพจำมันขึ้นมาภาพจำมันขึ้นมาแต่ว่าเราทำทำทำไปครับแล้วมันก็อ่ะมันต้องเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยพ่อเคยทำแบบนี้อะไรเงี้ยครับก็เลย
อืม
ก็เลยมีช่างช่างไม้ช่างป้องทุกวันนี้ครับผม
ค่ะ ทีนี้ถ้าถามว่าแพรวอ่ะยังไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยจับเลย พอจะมีของชิ้นเล็กๆหรืออะไรเงี้ยให้แพรวทดลองทำไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเราไปลองทำกันได้ครับอันนิดเดียวครับแต่ว่าคือมันต้องมีอะไรแน่ๆอันนิดนึงเป็นเศษไม้ที่หล่นจากพื้นที่คุณแพรวเห็นว่ามันไม่มีค่าผมจะหยิบขึ้นมาให้คุณแพรวลองทำดูครับผม
ได้ไหม อ่า แล้วก็เป็นของใช้
ใช่ของใช้
ที่มีมูลค่า
ใช่ครับ
อืมตื่นเต้นละป่ะงั้นเราไปทดลองทำกันค่ะ
ครับผม ครับ
มาถึงแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่างานที่เราเห็นแบบอลังการมากจุดเริ่มต้นคือห้องแค่นี้ใช่ไหมคะครูป้อง
ใช่ครับ
ครบจบในในห้องนี้เลย
ใช่ครับ
นะคะ จุดเริ่มต้นก่อนเลยค่ะ สมมติว่าเรารับงานจากลูกค้ามาครูป้องต้องเริ่มทำอะไรก่อน ต้องต้องเขาเรียกอะไรเริ่มคิดเลยไหมเริ่มทำเลยหรือว่าเราเรามี step ยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเราต้องถามลูกค้าก่อนนะครับว่า คอนเซปต์ของเขาเป็นอะไรใช้ทำอะไรนะครับหลังจากนั้นก็เราเลือกแบบให้ลูกค้าหรือลูกค้าเลือกแบบในใจมาแล้ว
ค่ะ อืมคือเราเรามีเลือกให้ด้วยเหรอ
ประมาณนี้ ใช่ครับเรามีเลือกให้อย่างเช่นตัวอย่างใน ในงานต่างๆอย่างเว็บต่างประเทศรูปภาพหรืออะไรเงี้ยครับเราส่งให้ลูกค้าเราส่งให้ลูกค้าก่อนให้เขาลองดูก่อนว่าคุณโอเคในแบบนี้ไหมหรือว่าคุณมีแบบในใจแล้ว
ค่ะ ให้เขาลองดู อืม ตรงนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างเลยแต่ทีนี้เนี่ยได้ยินมาว่ามีจะมีเครื่องมือที่แบบเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
เป็นเป็นทำด้วยมือ hand tool กับเครื่องมือที่ที่เสียงดังๆหน่อย
ใช่ครับ
power tool อะไรพวกเนี้ยให้ให้ครูป้องเล่าถึงความแตกต่างหน่อยได้ไหมคะ
ความแตกต่างก็คืออย่างประวัติความเป็นมาของช่างไทยดีกว่านะครับ
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไม่มีพวกเป็น power tool
มือล้วนว่าง่าย
อ่ามากเป็นมือล้วนใช่ครับก็คือจากบรรพบุรุษเรามานะครับก็เป็นจะเป็นเลื่อยมือเป็นกบใส
ๆค่ะ ค่ะ
เป็นอ่าอุปกรณ์สิ่วค้อนพวกนี้ครับก็คือเราจะใช้มือทั้งหมด
ค่ะ ไม้แต่ละแบบต่างกันยังไงคะครูป้องเห็นมีไม้เดี๋ยวนะมีไม้อะที่สีอ่อนๆนี้ที่แพลเห็น มีไม้สีที่ออกเข้มหน่อย
ครับ
สมมติเอ่อสองอย่างนี้เนี่ยเป็นเป็นไม้ชนิดเดียวกันไหมเอ่ย
คนละชนิดครับ
ค่ะแบบนี้ไม้อะไรคะ
แบบนี้เป็นไม้แอดครับไม้แอด
ออดแอดออดแอดไม่ใช่ไม้แอด
ไม้แอดครับเป็นไม้จากต่างประเทศครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ
คือไม้อะไรอ่ะ ค่ะ
ก็คือโทนสีสำหรับโทนสีของไม้แอดก็เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาลาย
อือหือ่
ตางๆนะครับแล้วก็
อันนี้คือของเขาเลยเป็นธรรมชาติสีเขาเลยไม่ได้เพิ่มสี
ใช่ครับธรรมชาติสีสีของเขาเลยจะเป็นลายแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นลูกค้าธีมเป็นธีมมินิมอลนะครับเป็นธีมห้องขาวไม้อยากสีขาวๆเราก็จะเลือกเป็นพวกไม้แอดนี่ให้เขาไปใช่ครับ
อือหือ ได้เลย ค่ะส่วนไม้นี้
อันนี้ก็เป็นไม้ดำครับไม้ดำก็จะเป็นไม้ชิงชัน
ค่ะ
ไม้ชิงชันเนี่ยก็คือไม้ส่วนใหญ่เขาจะทำเครื่องดนตรี
อ่า
ทำเป็นเครื่องดนตรีหรือว่าทำใช่
กรับอะไรอะไรนะ ที่เอาไว้ตีแล้วไม้เนื้อแข็งกับไม้เนื้ออ่อนต่างกันยังไงอะคุณป้อง
ระนาด ครับ เนื้อแข็งกับเนื้ออ่อนก็อยู่ที่การใช้งานอันนี้แข็งครับส่วนใหญ่ของของครูเองก็คือ
อันนี้ก็แข็งเนาะ อืม
เราจะเลือกไม้เป็นไม้เนื้อแข็งซะมากกว่านะครับเพื่อเพื่อการใช้งานที่ยาวนานกว่า
ค่ะ
ลูกค้าได้สิ่งที่ดีกว่ามีน้ำหนัก
อือฮึ เรื่องราคาล่ะคะเป็นเป็นเป็นมีผลในการตัดสินใจของเขาไหม
มีครับก็เราจะเสนอสิ่งที่ดีให้เขาก่อนนะครับ
หมายถึงว่าสิ่งที่คงทนกว่า
แล้ว ใช่สิ่งที่คนคงทนกว่าอยู่ยาวนานกว่าคุณภาพดีกว่าเราเสนอให้ลูกค้าก่อนนะครับ
ค่ะ อืมอืม
แต่อาจจะมีแบบว่าลูกค้างบจำกัดเนี่ยครับเราก็ลดอาจจะลดสเปคมา
ค่ะ โอเค อันนี้คือเป็นไม้แอด
ไม้แอดใช่ครับ
พอจะประเมินราคาได้ไหมคะประมาณ อันละกี่บาท
ต่อชิ้นนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ สามร้อยห้าสิบถ้าสั่งเยอะๆก็เขาก็อาจจะรู้สึกว่า
ใช่ใช่ครับ
สูง
สูง
ทีนี้ถ้าเป็นไม้ที่ราคาถูกกว่านี้มีมีไม้อะไรบ้างไหมคะ
ไม้ถูกกว่านี้ก็จะเป็นถ้าเป็นโทนโทนสีเดียวกันก็จะจะเป็นสีอ่าเป็นไม้สนครับเป็นไม้สนก็จะ
ราคาอยู่ที่
ราคาก็จะถูกกว่ากันห้าถึงหกสิบบาทต่อชิ้น
ฟังมาขนาดนี้แล้วอยากจะขอเริ่มต้นเป็นคลาสหนึ่งวันนี้เราทำอะไรกันดีเอาแบบ
ครับผม วันนี้ก็เอา
เอาแบบง่าย
เอาเศษไม้ที่แบบว่าคุณแพรวเห็นว่ามันไม่มีค่าอะไรเราจะมาเพิ่มราคาให้มันนะครับอย่างเช่นชิ้นนี้เดี๋ยวเราไปทำที่วางโทรศัพท์กันเดี๋ยวคุณแพรวเริ่มกันเลยดีกว่า
ๆค่ะ เดี๋ยวนะที่วางโทรศัพท์ก็คือเวลาเราแบบดูทีวีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอาจจะเป็นไม้ตั้งอย่างนี้ครับแล้วก็โทรศัพท์ไปเสียบแต่ว่านอกเหนือจากนั้นคือเราจะทำให้มันแบบว่าเป็นชิ้นไม้สำหรับขยายเสียงโทรศัพท์เรา
อ่า ยังไงอะ
เดี๋ยวลองลองทำดูครับก็คือก็คือเราจะเอาไม้ตัวนี้มาทำเพื่อขยายเสียงโทรศัพท์ของเรา
โอเค หมายถึงว่าใช้คุณสมบัติของไม้ในการขยายเสียงเอาสิโอเค
ใช่ ใช่ครับครับผม
มางั้นงั้นเริ่มต้นจากขั้นตอนไหนแพลต้องจับเลื่อยไหมคะ
ก็เดี๋ยวเป็น power tool แล้วกันนะครับวันนี้จะได้สะดวกต่อผู้หญิงด้วยนะครับ
เผื่อแรงไม่เยอะเนาะอ่าโอเคเริ่มเลยค่ะ
ครับผมโอเค ครับ
ก่อนที่เราจะไปลอง power tool อยากรบกวนครูป้องสาธิตการทำ hand tool น่าจะเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นนี้ละกัน
ได้ครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับก็คือเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ก่อนอันดับแรกนะครับกับเตรียมชิ้นงานไม้ที่เราเลือกไว้ความหนาโอเคแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชิ้นแรกก็จะเป็นฉากนะครับเป็นฉาก
ค่ะ
แล้วก็มีเลื่อยมือ เดี๋ยววันนี้เราใช้เป็นเลื่อยไทยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเป็นแคมป์นะครับ แคมป์ใช้สำหรับล็อกไม้นะครับสำหรับ
โอเค
hand tool เราจะตัดเราจะตัดก่อนนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ถึงแล้วก็หาตัวมาลองก่อนอันนี้เป็นโต๊ะทำงานของเรานะครับเราจะทำ เราจะเลื่อยไม้มาหนึ่งชิ้นนะครับ
อ๋อตัวนี้ลองไว้แล้วก็เลื่อยตรงนี้
ใช่เราจะเลื่อยตัวนี้นะครับแล้วก็ล็อกไม้ก่อน
ค่ะ
ล็อกกับโต๊ะเราไว้ ตรงนี้เราก็มาวัดก่อนว่าเราไซส์เท่าไหร่ดีก็เป็นตลับเมตร ห้าเซนแล้วก็วัดเสร็จแล้วนะครับวิธีทำให้มันตรงก็คือเราวัดฉาก
ประมาณนี้ ค่ะ
วัดฉากแล้วก็ขีด
ก็คือศิลปะแหละ
ใช่ครับแล้วเราก็มาเลื่อยเลยตามเส้น
<laughs> เขาไม่กล้าจับใกล้ขนาดนั้นอะจับนี้ได้ไหม
เข้าไปก่อนครับเราลองเลื่อยดู อยู่ที่มือฝั่งขวาเนี่ยเราต้องบังคับเลื่อยของเราให้มันให้ไม้มันตรงครับ
สวยงาม
ครับผมเราก็จะได้หนึ่งชิ้นไม้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการเจาะนะครับ
ค่ะ
เป็นการเจาะ แต่ก่อนที่จะไปเจาะเนี่ยเดี๋ยวเราขัดก่อนให้มันมีผิวเรียบเรียบกว่านี้ ตรงนี้มันจะเป็น
เพราะว่าตรงนี้มันยังเป็นรอยๆอยู่
ใช่ครับ
โอเค
เดี๋ยวเราเริ่ม
ใช้กระดาษทรายไหมคะ
ใช้ครับ ก็กระดาษทรายก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวคุณแพรวลองขัดดูนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะเป็นการเจาะนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็คือ
ค่ะ
hand tool เหมือนกันนะครับ เราก็ใช้เป็นสว่านมือละ เลือกรูของเสียง เราจะทำรูเสียงที่ขยายโทรศัพท์นะครับ วัดก่อนนะโอเคให้มันกลาง
ต้องวัดให้เป๊ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วัดให้มันกลางครับ หรือว่าวัด
อันนี้อยู่ประมาณเกือบเกือบสามเซน ตรงกลางก็อ่ะ
สามเซนก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ
มาแล้วหนึ่งเสียง
ครับผม แล้วก็ค่อยๆเจาะไปนะครับ
เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงต่อดีคะครูป้อง
เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้เราจะมาทำตัวที่เสียบสำหรับเอียงนะครับ
ค่ะ
เราก็เดี๋ยวมาวัดกันเลยนะครับ
เอาโทรศัพท์แพรลองเลยไหม
ใช่ เดี๋ยวลองวางก่อนว่าเอียงระดับไหนที่ระดับสายตา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ประมาณสัก ยี่สิบห้าองศา
อ๋อก็คือตรงนี้เป็นตัว
ใช่ใช่ครับ
ลำโพง
ตัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะครับ
อ่ะ งานตัดเดี๋ยวแพรช่วย
เดี๋ยววัดความหนาของโทรศัพท์คุณแพรวครับ ว่าหนาเท่าไหร่เป็นตัวนี้ละกัน ตัววัดเวอร์เนียนะครับ สิบเอ็ดจุดสอง เซนเราก็จะเผื่อสัก สอง มิลนะครับเป็น
ก็เป็น
สิบเอ็ดจุดสี่
สิบเอ็ดจุดสี่
ครับผม
ความลึกที่เราจะเลื่อยลงไปเนี่ยเราดูตรงไหนคะ
ดูตรงโทรศัพท์ของเราครับ ว่าโทรศัพท์ของเราเสียบเข้าไปเนี่ยลำโพงเนี่ยจะโผล่ที่รูนี้หรือยังนะครับ เราก็สังเกตดู
อ๋อ ก็เหมือนกับว่าถ้าเราใส่เข้าไปแบบนี้นะลำโพงมันจะอยู่ตรงนี้เพื่อเพื่อมันจะได้เป็นรูขยายเสียงออกมา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เราถึงต้องทำการวัดอย่างละเอียดเมื่อสักครู่
ทีนี้เราได้สองฝั่งรวมกันแล้วก็จะเป็นการเซาะออกนะครับ ก็เราใช้เป็นสิ่วกับค้อนนะครับ นี่ก็จะมาดูความหนาเมื่อกี้ สิบเอ็ด นะครับ เราก็ใช้เป็นเบอร์ สิบสอง นะครับ สำหรับสำหรับสิ่วนะครับ ก็เปลี่ยนด้านรองอ่าหลุดแล้ว ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการขัดแล้วครับ
มา
โอเค นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
ชิ้นงานที่เราได้ออกมา
เรียบร้อยแล้วตอนนี้จะมาทดลองกันแล้วว่าเสียงปกติเป็นยังไงแล้วใช้เครื่องขยายเสียงของเราจะเป็นยังไง
ครับผม
เดี๋ยวนะพอเปิดเสียงสุดกันนะคะสมมุติว่าเพลงนี้ อันนี้ปกติจะประมาณนี้ แต่ถ้าเราลองใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่ไงนะ
ครับ ใส่อย่างนี้ก็คือเราจะได้ดู YouTube ไปด้วย
อ่าอ๋อโอเค
ครับ มันก็จะดังขึ้น
เนี่ยเสียงมันออกมา
ครับผม
ไว้แต่แล้วมหัศจรรย์ มันเหมือนกับเวลาคนพยายามจะ
ใช่ครับ พยายามจะทำใช้มือป้องให้เสียงออกมา
เอามือป้อง
แล้วก็เราสามารถดู ดูได้ด้วยครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่แบบเป็นชิ้นงานที่แบบว่าอยู่ในกระเป๋าเราสามารถใช้งานได้จริง
ค่ะ
แล้วก็ขยายเสียงได้จริง
เฮ้ยแพรชอบมากอ่ะ
ครับผม
อ่ะอันนี้คือเป็นการที่เราได้ทดลอง skill ที่เป็น hand tool ทั้งหมดก็คือใช้มือทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเลื่อย
ครับผมครับ ครับ
การเจาะ
ครับ
การขัดทุกอย่างตั้งแต่ล็อกทุกอย่างคือเป็นมือหมดงั้นเราไปลอง power tool กันเลยดีกว่าค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำชิ้นงานที่เป็นเหมือนแบบจำนวนมากอะเนาะ power tool หรือว่าการใช้เครื่องทุ่นแรงเนี่ยจะช่วยอะไรเราได้บ้าง
ครับผม ครับผม ครับ ครับผมครับ
ค่ะเชิญครูป้องค่ะ
ครับ
เอาล่ะตอนนี้คือ power tool แล้วเราจะเริ่มต้นจากการ
ขัดครับ
ขัด
เหมือนเดิม
ค่ะ
เหมือนตอนที่ hand tool เมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมานะครับ
ก็คือขั้นตอนเหมือนกันเลย
คล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยววันนี้จะเป็นเครื่องขัดนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องเลย
ค่ะ
เดี๋ยววิธีการขัดก็เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ
โอเค
เดี๋ยวครูทำให้ดู ก็เปิดเครื่องเลยนะครับ
อ๋อ
จากไม้ที่หยาบๆนะครับ เราจะทำให้มันเรียบนะครับ ก็ขัดได้เลย นี่ก็จะมาเป็นขั้นตอนที่เราตัดมือเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมาเข้าเครื่องนะครับ
ค่ะ
แต่เราตั้งองศาก่อน เมื่อกี้เรา ยี่สิบห้า องศาเนาะ ครับ ใช่ไหมก็ปรับใบขึ้นมานะครับ ตามความลึกที่เราต้องการของโทรศัพท์เมื่อตอนแรกนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มาไล่
เรียบร้อย
ใช่ครับ ไล่ตามความหนาของโทรศัพท์
ค่ะ
ครับ เราก็ได้ชิ้นงานเมื่อสักครู่
แต่ยังไม่มีลำโพง
เหมือนกันใช่ แต่ยังไม่มีลำโพง เดี๋ยวเราก็ต้องไปเจาะเข้าเครื่อง
<laughs> ค่ะ
อีกทีหนึ่ง
ควรขัดก่อนไหม
ใช่ครับ ควรขัดก่อนครับผม
อ่ะขัดก่อนนิดนึงเนาะตรงที่มันแบบว่าเป็นเส้นๆ
ครับ
เรียบร้อยประมาณหนึ่ง
ครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปเจาะกัน
ค่ะ ไปเจาะกันค่ะไปค่ะ
โอเค
ได้เวลาทาสี
ครับ ก็เรียกว่าเป็นการย้อมน้ำมันละกันนะครับย้อมน้ำมันนะครับเป็นเป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับก็อันนี้ก็ที่ยกตัวอย่างวันนี้การย้อมน้ำมันก็คือ
เออยอมน้ำมัน
ในสมัยก่อนเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ของเคมียังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าว
แบบน้ำมันธรรมชาติ
ใช่น้ำมันมะพร้าวนะครับช่างสมัยก่อนจะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับใช้เช็ดถูไม้ให้ขึ้นเงานะครับแต่ปัจจุบันมันมีผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเป็นน้ำมันย้อมไม้โดยตรงนะครับก็จะอันนี้ก็จะยกตัวอย่างมาเป็นน้ำมันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวลองมาทำกันเลยนะครับขั้นตอนก็มีการใส่ถุงมือนะครับง่ายๆนะครับใส่ถุงมือก่อน
ค่ะ โอเค แพลลองด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับงั้นคุณแพรวใส่เลยเดี๋ยวผมให้คุณแพรวทำเลย ก็จะใช้เป็นผ้านะครับชุบน้ำมันชุบลงไปแล้วก็เช็ดวนเป็นก้นหอยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วนเป็นก้นหอยให้น้ำมันซึมลงไปเนื้องานไม้เดี๋ยวจะเราจะเห็นความแตกต่างว่าไม้ใช่ครับไม้ระหว่างที่ชุบน้ำมันไปแล้วกับไม่ชุบเนี่ยมันจะมันสีมันจะต่างกันแล้วก็ความรู้สึกความสัมผัสของเนื้อไม้มันก็จะต่างกันนะครับเดี๋ยวลองเลยครับ
ของสองชิ้น อืม เรียบร้อยค่ะครู
ครับ
ปล่อยไว้ให้แห้ง
ครับประมาณห้านาทีแล้วเราก็จะเช็ดทำความสะอาดนะครับเราก็จะได้ชิ้นงานเรียบร้อยครับผม
ค่ะ เรียบร้อย
Five minutes later.
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่างานของครูเนี่ยจะมีความธรรมชาติที่เรารู้สึกนะ มีความแบบว่าสีธรรมชาติ
ครับ
แต่สำหรับครูป้องคิดว่าจุดเด่น หรือว่าเอกลักษณ์ของงานของตัวเองคืออะไรคะ
จุดเด่นก็จะเป็นเรื่องของสีครับเราก็จะเน้นลายไม้เป็นหลักซะส่วนใหญ่นะครับก็คือเคลือบยังไงก็ได้ให้เหมือนไม่เคลือบ
ค่ะ
เป็นแนวสีด้านๆสัมผัสแล้วรู้สึกลื่นมือ
อืม
นะครับให้เหมือนกับว่าเราสัมผัสไม้อยู่แล้วก็จะมีเทคนิคเกี่ยวกับตาประทับร้อนหรือยิง ซี เอ็น ซี Laser นะครับในปัจจุบันก็จะมี ใส่โลโก้ร้านหรือเป็น
ค่ะ
คิว อาร์ Code ต่างๆบนลงเมนูนะครับแล้วก็เป็นงาน Printing ลงไม้ใช่ครับก็จะเป็นใช้น้ำหมึก
แบบนี้
inkjet นะครับแล้วก็ปริ้นรูปลงไปนะครับ
วันนี้ให้คะแนนเธอหน่อยดีกว่า เต็มสิบครูป้องให้เท่าไหร่
ก็สำหรับครั้งแรกนะครับ
เอาแบบใจดีนะคะ
สำหรับครั้งแรกนะครับเต็มสิบเอาไปแปดละกันนะครับ
น่า ใจดีแล้ว
โอเคก็คือก็คือผ่านขั้นตอนทุกอย่าง
<laughs> ค่ะ
นะครับตั้งแต่การขัดตัดเจาะแล้วก็ทำสีธรรมชาตินะครับก็เอาไปแปดคะแนนครับผม่
ค่ะ เย เป็นแบบ
ครับ
hand to ทั้งหมดถึงแม้ว่า
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีครูป้องคอยช่วยก็ตาม เพราะว่าเลื่อนมันค่อนข้างหนักเหมือนกัน
ครับผม ครับ
นะคะ สรุปเลยวันนี้ถือว่าเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ภายในสถานการณ์ที่เรากำหนดได้เองได้ดีมากเลยอะแล้วก็คือเรารู้สึกว่ามันเป็นงานชิ้นเล็กๆที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเศษไม้เนี่ยอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบดูเหมือนทำอะไรไม่ได้แต่จริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ทำเป็นที่วางโทรศัพท์พร้อมลำโพงได้ไม่รู้กี่อันต่อกี่อันนะคะก็ขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วก็ความพยายามที่จะมาเรียนรู้
ครับผม
แล้วก็หยิบจับเอาสิ่งเล็กๆ มาสร้างเป็นรายได้ภายใต้ห้องขนาดเท่าไหร่นะคะเก้า
สี่คูณเก้าเมตร
สี่คูณเก้าเพียงเท่านี้เลยค่ะอ่า
ครับผม
ครูคะหลังจากที่ได้ทดลองไปทำของจริงกันมาแล้วแพรก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่น่าจะมีความต้องการทางทางตลาดสูงมากเหมือนกันเนาะในส่วนของครูมองว่ายังไงบ้างคะว่าอนาคตของการเป็นช่างไม้หรือว่าทำงานในสายนี้ของกระจุกกระจิกแบบนี้ค่ะ
ก็สำหรับผมเองนะครับก็ผมก็ยังมองว่ามันเป็นของใกล้ตัวนะครับในระยะสามเมตรรอบตัวเราเนี่ยคือเราจะไปไหนก็แล้วแต่มันจะต้องมีไม้อยู่ในนั้น
ค่ะ ก็จริง
ใช่ไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวหวีไม้ตะหลิวไม้หรือจะเป็นที่มาแรงตอนนี้ก็คือ surfboard นะครับ
ใช่
surfboard นี่คือ
ครูทำไหมครูทำไหม
ก็ยังศึกษาอยู่ครับอยากลองทำ
หนูขอ pre-order เลยได้ไหม
อยากลองลองทำนะครับก็ยังอยู่คิดว่าน่าจะมีอนาคตต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าคนก็นิยมที่จะบริโภคงานไม้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับผม
ครูมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่างไม้อะค่ะในตลาดถือว่าขาดไหมตอนนี้
ขาดไหมก็มีนักเรียนรุ่นใหม่ๆที่แบบว่าอยากจะทำนะครับก็ก็อยากฝากถึงน้องๆที่แบบว่าอ่าที่จะเริ่มต้นนะครับก็ขอให้มีใจแบบที่แบบใจรักจริงๆทำจริงๆนะครับหาตัวเองให้เจอหาสไตล์งานของตัวเองให้เจอมันอยู่รอบตัวเราครับสิ่งพวกนี้ก็มีอนาคตแน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือยังมีเรียกได้ว่ายังมีพื้นที่
ครับ ใช่ครับ
ยังมีตลาดที่รองรับอยู่
มีตลาดที่รองรับอยู่ครับผม
เนาะ ถ้าใครดูรายการของเราอะค่ะแล้วสนใจอะค่ะครูสมมุติว่าอยากจะเป็นช่างไม้อยากจะเอาดีด้านเนี้ยมีช่องทางเบื้องต้นให้ได้ค้นหาตัวเองหรือศึกษาไหมคะ
ครับ เบื้องต้นอ่าก็มีนะครับที่รับสอนก็จะมีหลายแขนงนะครับมีอ่าเฟอร์นิเจอร์ built-in ก็มีรับสอนนะครับ
อืม
มีงาน craft ก็มีรับสอนงานเครื่องดนตรีก็มีรับสอนนะครับทั้งเอกชนนะครับแล้วก็สถานที่ฝึกงานทั่วไปนะครับก็เป็นพวกศูนย์ศิลปาชีพบางไทรหรือว่าอะไรเงี้ยพวกก็ลองติดต่อดูลองติดต่อดูได้ครับถ้าอยากเรียนแล้วก็ตัวผมเองก็รับสอนด้วยครับแต่ว่าเราก็จะสอนเฉพาะคนที่อยากเรียนรู้งานจริงๆเอาไปประกอบอาชีพ
ค่ะ อืม ค่ะ สุดท้ายแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่หรือว่าน้องๆที่กำลังรับชมรายการไหมคะ
ก็อยากจะฝากบอกกับน้องๆที่รับชมอยู่นะครับว่าอ่าไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนก็แล้วแต่นะครับครั้งแรกมีทุกวันไม่ว่าจะเป็นในด้านของการใช้ชีวิตนะครับวันนี้เราไม่เคยลองทำอะไรเราทำเราทำทำมันขึ้นมา
ค่ะ
ทำในสิ่งที่เราต้องการไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นงานไม้หรือเป็นงานอย่างอื่นทั่วไปนะครับในในในภาพรวมเราต้องเจอกับครั้งแรกในทุกๆวันขอให้เราพร้อมที่จะรับครั้งแรกนั้นนะครับเพื่อเป็นโอกาสของเราต่อไป
ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครูป้องนะค
คร บขอบคุณครับ
หวังว่าคาบเรียนนี้จะเป็นคาบเรียนสุดพิเศษที่ทำให้หลายคนเนี่ยเกิด inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจนะคะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่ค่ะ กับรายการโรงเรียนนานาช่างมาดูนะคะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะพาไปทำความรู้จักกับอาชีพช่างอาชีพไหน ติดตามกันได้ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุก หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี แล้วก็ Facebook กับ YouTube ของเราด้วยสำหรับการชมย้อนหลังนะคะที่ slash ALTV สี่ ค่ะ วันนี้แพรวและครูป้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ